สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel กันอีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะจากชื่อหัวคลิปที่ทุกคนได้เห็นกันแน่นอนว่าวันนี้เอมจะมาอยู่ใน episode ของเรื่องการบูลลี่นั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้มาเป็นคลิปที่แบบว่าให้กำลังใจหรือว่าหาวิธีในการที่จะแบบเออหลีกเลี่ยงคำบูลลี่ต่างๆแต่วันนี้จะมาชี้ชัดเฉพาะเจาะลึกเลยค่ะว่าคุณกำลังเป็นคนที่ Bully เพื่อนอยู่หรือเปล่า น้องๆหลายคนนะคะอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเออ Bully เพื่อนเป็นประจำเป็นแบบกิจวัตรประจำวันเป็นหนึ่งในกมลสันดานใดๆก็ตามนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาชี้ชัดกันเลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่ Bully เพื่อนอยู่หรือเปล่า วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่น้องๆหนูๆหลายๆคนน่ะ เออที่เข้ามาคอมเมนต์กับพี่เอ็มอ่ะเจอเรื่องการที่ถูกเพื่อนทักแบบเนี้ยบ่อยมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังไปซุบซิบนินทาอะไรอย่างนั้นนะคะจะบอกเลยว่าวิธีการที่เราทักเรื่องรูปร่างหน้าตาคนอื่นอ่ะมันถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีเลยนะคะในเรื่องของการแบบการเข้าอยู่ร่วมกันในสังคมอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่เราควรจะทักกันแล้วก็แบบเจอหน้าแล้วมันรู้สึกจรรโลงใจก็คือแบบถามถึงสารทุกข์สุขดิบกันว่าเฮ้ยเธอเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเราอ่ะห่วงใยต่อผู้ที่เขาฟังเราอยู่นะคะไม่ใช่เจอหน้าปุ๊บเฮ้ยแกฉันว่าช่วงเนี้ยแกอ้วนไปปะวะเฮ้ยแกทำไมหน้าแกสิวขึ้นเยอะจังอ่ะเฮ้ยแกทำไมฉันว่าเดี๋ยวนี้แกรู้สึกว่าแกแบบอืดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยเลยอ่ะเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าการทักทายกันลูกอันเนี้ยคือแบบแน่นอนว่ามันเป็นหนึ่งในในข้อที่เอมยกมาในวันนี้คือการบูลลี่คนอื่นโดยที่แบบตัวเองไม่รู้ตัวนะคะดังนั้นเพื่อนๆน้องๆหนูๆคนไหนหรือว่าตัวหนูเองถ้าเกิดมีหรือว่ารู้ตัวว่าชอบทักคนอื่นด้วยรูปร่างหน้าตาทักคนอื่นด้วยแบบว่าการแบบเหมือนเหยียดเขาในนิดอย่างเงี้ยหนูยกเลิกไปเถอะลูกหนูเลิกนิสัยนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นนิสัยที่ไม่ดีไม่ว่าจะเอ่อในวัยรุ่นช่วงเพื่อนช่วงแบบเออโตขึ้นหรือวัยทำงานก็ไม่ชอบนะให้แบบว่าคนอื่นๆมาทักทายเราด้วยคำพูดแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองนะคะทักกันด้วยคำพูดที่จรรโลงใจเช่นเธอสบายดีหรือเปล่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันแบบนี้นะคะพี่ว่านะจะทำให้หนูมีเพื่อนที่รักแล้วก็อยากจะให้หนูเป็นเพื่อนสนิทของเขาได้อีกคนนึงเลยนะคะลองเปลี่ยนวิธีดูนะคะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีของเด็ก นักเรียนรุ่นใหม่เพราะว่าเป็น วิธีที่เขาใช้สื่อโซเชียลในการที่จะแบบเออพูดพูดคุยทักทายแชทเชิญนู่นนี่กันแต่คือสมัยพี่เอมอ่ะมันยังไม่มีสื่อโซเชียลพวกนี้ไงทีนี้ไอ้เรื่องที่แบบว่าถ่ายคลิปเพื่อนแล้วโพสต์ลงโซเชียลโดยที่ไม่บอกอ่ะถือเป็นแบบการละลาบละล้วงอย่างยิ่งนะเช่นถ้าสมมุติว่าเออเรากำลังทานข้าวอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็แบบมีการถ่ายคลิปมาอ้าปากจังหวะอ้าปากแบบอย่างเงี้ยหรือจังหวะพูดคุยแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วเขาไม่รู้ตัวไงทุกคนแล้วแบบว่าไปโพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้ทุกคนมาแบบ มาดูมาโจมตีแล้วก็มาพูดมาว่าคนที่แบบถูกถ่ายทั้งทั้งที่คนที่ถูกถ่ายเป็นผู้ที่โดนละเมิดนะทุกคนคนที่คุณควรจะไปโจมตีคือคนที่ถ่ายคลิปของคนคนนั้นมากกว่าค่ะแล้วตอนนี้มีเรื่องแบบพรบคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะน้องหนูที่ชอบทำแบบนี้นะต้องศึกษาแล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะบางทีถ้าสมมุติว่าเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพื่อนคนนั้นสามารถเอาผิดคุณได้นะพ่อแม่เพื่อนก็สามารถเอาผิดคุณได้นะฐานแบบไปละเมิดลูกเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นอะไรให้อยู่ในขอบเขตแล้วกันถ้าสมมุติว่าเออชอบถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ดูเป็นแบบว่าเหมือนบันทึกความทรงจำครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าถ่ายเพื่อให้คนอื่นๆน่ะมาเห็นความทุเรศของอีกคนนึงอ่ะอันนั้นนะพี่ว่าไม่เหมาะอันเนี้ยคือมันเป็นเพื่อนอ่ะแล้วคุณคิดเอาดิถ้าสมมติคุณทำอย่างเงี้ยแล้วจะมีเพื่อนคนไหนมามาคุยกับคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณอีกบ้างนะคะลองคิดในมุมกลับกันนะเราไม่ชอบให้เขาทำยังไงกับเราคนอื่นก็ไม่ชอบให้คุณไปทำอย่างนั้นกับเขาเหมือนกันนะคะใจเขามาใส่ใจเรานะ หัวข้อนี้จะเหมือนหรือคล้ายๆกับหัวข้อที่แล้วเลยแต่ว่าใน part ที่แล้วมันเป็น part ของคลิปวิดีโอใช่ไหมแต่ว่าใน part นี้มันจะเป็นของเรื่องรูปภาพเช่นเดียวกันค่ะถ้าสมมุติว่าเราอะไปถ่ายรูปเพื่อนโดยที่แบบเขาไม่ทันตั้งตัวหรือว่ามีแบบว่า action ต่างๆในการทำหน้าที่แบบว่าผิดผิดแผกแตกต่างหรือแบบบูดเบี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันดูตลกดูน่าดูน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะทำเลยก็คือการที่จะเอารูปตรงนั้นนะไปโพสต์ลงโซเชียลสิ่งที่เพื่อนที่ดีควรทำก็คือลบค่ะแล้วก็ถ่ายใหม่นะคะยังไงก็ตามนะคะพี่เอ็มอยากจะแนะนำนิดนึงว่าการที่หนูหนูอ่ะอยู่ใกล้สื่อพวกนี้มากเกินไปจะเล่นอะไรก็ปรึกษากับเพื่อนสอบถามเพื่อนให้ดีก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าจิตสามัญสำนึกของคนเป็นเพื่อนนะถ้ารูปของเพื่อนเราอ่ะมันไม่สวยงามมันอยู่ในภาพลักษณ์ที่คนอื่นอ่ะไม่ควรที่จะเห็นแล้วแบบเอาไปล้อหรือว่าบูลลี่เขาหนักยิ่งกว่าเดิมอ่ะเอ็มว่าเพื่อนที่ดีอ่ะมันควรที่จะแบบลบทิ้งแล้วถ่ายใหม่ในมุมมองที่แบบสวยๆหล่อๆแบบเนี้ยคนเป็นเพื่อนที่ดีเขาจะทำกันแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบแกล้งถ่ายรูปเพื่อนแล้วโพสต์ลงโซเชียลทั้งที่แบบหน้าตาเขาแบบบิดเบี้ยวเผ็ดแผกแตกต่างไปอ่ะต้องทบทวนใหม่นะคะอันนั้นไม่เหมาะนะคะเพื่อนที่ดีเขาไม่ทำแบบนั้นค่ะ อันนี้ก็ยังคงเป็น part ที่อยู่ในโซเชียลอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้เป็นคลิปเป็นรูป อันนี้แซวเรื่อง status หรือว่ารูปภาพที่เขาแบบใช้แคปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยมาแซวแคปชั่นแซว status อะไรต่างๆเนี่ย คือพี่อยากจะบอกว่า เดี๋ยวนี้ในโซเชียลต่างๆอ่ะมันจะมีคนแบบคิดแคปชั่นแปลกๆผิดแผกแตกต่างไปจากที่แบบว่าเออคนปกติเขาโพสต์กัน เช่นแบบเป็นกลอนเป็นวลีเป็นคำคม หรือว่าเป็นแบบว่าคำที่แบบเท่ๆจ๊าบๆอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็มีแบบต่างๆมากมายแล้วแบบไปคัดลอกของเขามาโพสต์เป็นแคปชั่นของรูปเรา ซึ่งบางทีอ่ะมัน ไม่ได้เออเขาเรียกอะไรไม่ได้ตรงกับรูปภาพแต่เราอยากใช้แคปชั่นนั้นกับรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิทธิของเขา โซเชียลคือพื้นที่ส่วนตัวที่มีคนนอกเข้ามาดูได้เช่นเดียวกันค่ะเราก็ไม่สมควรที่จะไปล้อหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าใครๆต่างก็สามารถตั้งแคปชั่นตั้ง status เป็นของตัวเองกันได้นะคะเพราะว่าเรามีสิทธิมีเสรีภาพในการใช้สื่อโซเชียลนะคะแต่ว่าเราจะต้องใช้อย่างถูกต้องนะคะก็คือการที่ใช้อย่างถูกต้องคือไม่ไปละเมิดกันนั่นเองพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แบบน่าจะต้องเอามาล้ออะไรกันอย่างนี้เนาะควรที่จะแบบเออปล่อยผ่านมองให้มันเป็นกลางมองให้มันเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาธรรมของโลกโซเชียลนะคะง่ายๆแค่นี้เลยค่ะเราก็จะไม่มีการบูลลี่กันนะคะ วิธีนี้นะเป็น วิธีที่ ในยุคที่สมัยที่พี่เอ็มเรียนอะจนถึงปัจจุบันเนี้ย มันยังมีคนที่แบบว่าใช้วิธีนี้อยู่ก็คือการทำร้ายร่างกายเพื่อนเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการทุกคนรู้ไหมว่ามันมีคนที่ใช้ความรุนแรงอยู่แบบนี้จริงๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วอะพื้นฐานของกลุ่มคนพวกนี้มันมาจากครอบครัวที่ ใช้ความรุนแรงกับเขามาตั้งแต่เขายังเด็ก อันนั้นน่ะ เออเอ็มอะมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนิดนึงนะคะเพราะว่าในสังคมปัจจุบันนะคะเขาไม่มีการใช้กำลังที่จะแบบว่า เอ่อต่อล้อต่อเถียงหรือว่าตบตีแย่งชิงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะคะมันมีแต่แบบว่าใช้เหตุผลใช้เอ่อคำพูดมานั่งคุยมานั่งปรึกษากันมากกว่าค่ะซึ่งเราเป็นยุคยุคปัจจุบันแล้วอ่ะเราไม่ได้ยุคแบบยุคหินนะเข้าใจว่าที่แบบต้องใช้แบบแรงทุบตีเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการค่ะอันนั้นคือเอ็มมองว่ามันผิดแล้วที่สำคัญคือถ้าคุณใช้กำลังกับเพื่อนแน่นอนว่ามันจะไม่มีใครเลยที่อยากจะได้คุณมาเป็นเพื่อนค่ะตัวคุณไม่รู้ตัวว่าเป็นคนที่ชอบใช้กำลังกับเพื่อนนะคะเพื่อนที่อยู่รายล้อมรอบข้างอ่ะหรือว่าอาจารย์อ่ะน่าจะต้องคอยแบบดูแลหรือว่าแบบเออเขาเรียกอะไรกำชับกับน้องๆคนนี้เป็นพิเศษนะเพราะว่าเขาอาจจะมีปมในใจหรือว่าพื้นฐานครอบครัวเคยใช้กำลังกับเขาเขาก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เขาจะใช้กำลังกับเพื่อนนะคะอันนี้คือเอ่อต้องให้ เพื่อนๆที่อยู่รายล้อมอ่ะสิ่งแวดล้อมรอบข้างอ่ะช่วยขัดเกลาให้เขาอ่ะกลับมาเป็นคนที่แบบใช้สมองใช้เอ่อเหตุผลในการแก้ปัญหามากกว่าใช้กำลังค่ะอันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ให้เอ่ออาจารย์หรือว่าผู้ปกครองที่อยู่รายล้อมรอบน้องคนนี้นะคะช่วยแบบขัดเกลาเขานิดนึงแล้วกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเช็คว่าคุณเป็นคนที่บูลลี่เพื่อนอยู่หรือเปล่านะคะก็มันจะมีหัวข้อหลักๆที่พี่เอ็มจดจดมาก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดมีหัวข้ออื่นๆใดนะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะถ้าเกิดมีแบบว่าคำถามมานะเผื่อมี อี พี หน้าพี่จะได้มารวบรวมแล้วก็หาวิธีแก้ไขปัญหาให้กับน้องๆหนูๆในวัยรุ่นวัยหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์เอ็มเป็นกำลังใจให้เอ็มกันด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะ บาย